สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับในส่วนของ สภาพดินฟ้าอากาศของประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ลักษณะอากาศโดยทั่วไปก็คือร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศไทยนะครับ ในส่วนของพาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยยังมีคงยังมีฝนตกชุกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูลักษณะกลุ่มเมฆในค่ำคืนในเย็นนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่า กลุ่มเมฆค่อนข้างจะ กระจายตัวได้ดีนะครับตั้งแต่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานภาคกลางตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ ซึ่งก็ตามปกตินะครับฝนรอบนี้ก็คือจะตกในช่วงรอบ ค่ำๆ ต่อเนื่องจนถึงดึกแล้วก็ถึงเช้านะครับโดยเฉพาะแถวภาคอีสานเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้นะครับ เช้าตรู่ดึกๆของเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องจนกระทั่งถึงตอนเช้าฝนตกนะครับในส่วนภาคอีสานซึ่งก็ถือว่าเยอะกว่าคาดการไว้นะครับ สำหรับสภาพวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับในช่วงคืนนี้นะครับเดี๋ยวดูช่วงหัวค่ำนะครับว่ามีกลุ่มฝนที่ไหนบ้างแล้วก็แนวโน้มฝนจะเป็นยังไงนะครับภาพรวมนะครับฝนยังมีโอกาสที่จะตกหนักแน่นะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่า มีกลุ่มฝนนะครับมีกลุ่มฝนใหญ่ๆนะครับที่กำลังให้จับตาดูตรงนี้นะท่านผู้ชมภาคอีสานตอนล่างนี่นะครับให้จับตาดูกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาจากในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านนะครับจากประเทศเวียดนามเข้ามายังสปป.ลาวแล้วก็น่าจะเข้าต่อมายัง ทางด้านอีสานตอนใต้นะครับก็คือแถวนี้นะครับ แถวมุกดาหารอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ในในขณะเดียวกันตอนนี้สุรินทร์นะครับสุรินทร์ สุรินทร์นครราชสีมาบุรีรัมย์บางส่วนนะครับศรีสะเกษบางส่วนมีกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็น่าจะมีมาเติมเรื่อยๆในช่วงค่ำนะครับในช่วงดึกๆนะครับฝนจาก ประเทศเพื่อนบ้านครับกำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาซึ่งก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ในช่วงค่ำๆฝนเคลื่อนตัวมาจากสปป.ลาวแล้วก็เข้ามายังในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นเดียวกันกับอีสานตอนบนนะครับนอกจากอีสานตอนล่างแล้วอีสานตอนบนตอนนี้เริ่มเคลื่อนที่เข้ามาแล้วครับส่วนในกลุ่มฝนที่มาจากสปป.ลาวนะครับ กำลังเคลื่อนตัวตอนนี้เริ่มข้ามฝั่งมายังในส่วนของ บึงกาฬแล้วก็นครพนมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คืนนี้หนักแน่นะครับในส่วนของบึงกาฬนครพนมแล้วก็หลายๆจังหวัดของภาคอีสานนะครับภาคอีสานหนักนะครับคืนนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันในส่วนของภาคเหนือนะครับก็ยังมีกลุ่มฝนกระจายตัวนะครับอยู่แถวเชียงใหม่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวเชียงใหม่แถวแม่ฮ่องสอนแล้วก็แถวแพร่นี่นะครับ แล้วก็แถวตากแถวแม่สอกเป็นหย่อมๆนะครับลักษณะฝน ฝนจะรวมตัวกันมากขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะโซนนี้นะครับโซนอีสานเนี่ย เป็นห่วงในส่วนของฝนน่าจะตกหนักมากฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ จากในส่วนของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านในขณะเดียวกันภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะครับในคืนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกชุกนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องอาจจะเข้ามาในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงดึกๆนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะพามาเช็คอีกทีแล้วก็ในขณะเดียวกันในช่วงเวลานี้ แถวหัวหินประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนนี้ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตโซนด้านตะวันตกนะครับก็น่าจะมีกลุ่มฝนตกเข้ามาต่อเนื่องในค่ำคืนนี้นะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะนี่นะครับย้ำว่าอีสาน ทั้งภาคนะครับคืนนี้เตรียมรับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจาก ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับจากเวียดนามเข้ามาสปป.ลาวแล้วก็เข้ามายัง ด้านตะวันออกของภาคอีสานก่อนก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาข้างในต่อนะครับแล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่ อยู่จนกระทั่งถึงเช้านะครับก็เฝ้าระวังในหลายๆจังหวัดนะครับที่เสี่ยงฝนตกนะครับ เดี๋ยวมาดูโมเดลบ้างนะครับโมเดลตรงนี้เป็นข้อมูลเรียลไทม์นะครับเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำเนื่องจากว่าดูจากทิศทางการเคลื่อนที่ของฝนนะครับก็คือเขาเคลื่อนที่เข้ามาด้านนี้นะครับ เคลื่อนที่เข้ามาด้านนี้เพราะฉะนั้นน่าจะกวาดในส่วนของอีสาน ไปเกือบทั้งหมดนะครับโดยเริ่มจากอีสานด้านตะวัน ตะวันออกก่อนนะครับก็คือแถวนี้นะครับ เริ่มที่บึงกาฬนครพนมมุกดาหาร อุบลราชธานีก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยๆเลื่อนเข้ามาข้างในของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นภาคเหนือก็มีกลุ่มฝนอยู่แถวแพร่นี่นะครับกลุ่มใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวนะครับการกระจายตัวภาพรวมของฝนคืนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับถือว่าหนักแน่ในส่วนของคืนนี้โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวมาดูโมเดลบ้างนะท่านผู้ชมโมเดลการเกิดฝนในคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ สำหรับ โมเดลนะครับ ดูดูโมเดลแนวโน้มการเกิดฝนนะครับ ในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ภาพรวมดูลักษณะการกระจายตัวของฝนเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเน้นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนล่างนะครับเนี่ยกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา เดี๋ยวดูในช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเนี่ยฝนจะแช่ แถวภาคอีสานนะครับอีสานตอนล่างเฝ้าระวังด่วนนะครับฝนตกหนักแน่มาแน่นะครับ มาตั้งแต่ อุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับยโสธรศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดนะครับโซนนี้เฝ้าระวังนะครับแล้วก็อีสานตอนบนก็มีชุดหนึ่งมาเข้ามาเหมือนกันนะครับ บึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับ ก็มีกลุ่มฝนแล้วก็ในขณะเดียวกันแถวเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับที่ น่าจะตกในช่วงค่ำๆนะครับแล้วก็ภาคกลางด้านบนนะครับส่วนภาคตะวันออกจันทบุรีตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เจอฝนเท่าไหร่แต่ว่าดึกๆต้องไปลุ้นต่อนะครับ ในส่วนของแถวนี้ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตก็จะมีกลุ่มฝนชุดใหญ่เข้ามาเหมือนกันนะครับในช่วงค่ำๆนะครับ นี่คือแนวโน้มกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวไปดูในช่วงประมาณ ประมาณสามทุ่มนะครับท่านผู้ชมสามทุ่มจะเห็นว่า นี่นะครับโซนนี้นะครับโซนอีสานตอนบนถึงอีสานตอนล่างนะครับด้านตะวันออกนี่เตรียมรับเลยนะครับฝนกำลังเคลื่อนตัวมาซึ่งก็จะสอดคล้องกับโมเดลฝนเรียลไทม์เมื่อกี้นี่นะครับก็คือฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ นี่นะครับริมนี้นะครับไล่มาตั้งแต่บึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก มากในค่ำคืนนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ไปดูในช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มก็แช่อยู่แถวอีสานตอนบนถึงล่างนะครับอีสานด้านตะวันออกนะครับ ย้ำนะครับว่าวันนี้อีสานน่าจะมีฝนทั้งวันนะครับทั้งคืนนะครับในช่วงรอบดึกนะครับ เฝ้าระวังเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วแล้วก็น่าจะตกหนักนะครับไล่มาตอนนี้เข้ามาถึงหนองคายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับหนองคายอุดรธานีบางส่วนบึงกาฬทั้งหมดนะครับ นครพนมสกลนครนะครับ มุกดาหารเข้ามาถึงยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับนี่คือในช่วงรอบดึกนะครับ รอบดึกคืนนี้แล้วก็ตะวันออกก็เริ่มจะมีฝนแล้วนะครับจันทบุรีและตราดนะครับในช่วงดึกๆวันนี้นะครับในขณะเดียวกันภาคใต้ฝนก็กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ไปดูในช่วงประมาณสามทุ่มนะครับในฝนก็แช่แล้วนะครับในส่วนของอีสานโซนนี้นะครับโซนอีสานด้านตะวันออกหนักนะครับฝนตกหนักแน่นะครับในคืนนี้เฝ้าระวังนะครับ โซนนี้เป็นกลุ่มที่ฝนที่ตกต่อเนื่องมาหลายรอบนะครับแล้วก็ตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็เมื่อไปดูในช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนฝนก็ยังแช่อยู่แถวอีสานตอนบนนะครับ อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมไล่มาถึงมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีแล้วก็ จันทบุรีและตราดนะครับรอบดึกนะครับเฝ้าระวังนะครับฝนตกกำลังเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของฝนรอบดึกนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของประมาณตีหนึ่งนะครับฝนเริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับฝนกลุ่มนี้อีสานตอนบนก็ยังนั่นอยู่นะครับก็ยังตกอยู่ ดูนะครับนี่นะครับดูกลุ่มฝนกลุ่มนี้กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับในช่วงพรุ่งในช่วง ตอนเช้าของพรุ่งนี้นะครับนี่นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา ก็เคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆนะครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบดึกก็น่าเนี่ยนะครับรอบดึกรอบดึกนะครับก็น่าจะมีกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะทางด้านอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างนี่นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ถึงเช้านะครับหลายจังหวัดมีฝนตกชุกนะครับก็เฝ้าระวังนะครับ เมื่อมาดูโมเดลในส่วนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำเป็นโมเดลในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับ ก็เป็นคืนนี้นะครับตั้งแต่คืนนี้ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับก็ จะมีตั้งแต่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบนนี่นะครับ มาดูนะครับมีจังหวัดสองจังหวัดที่เป็นจังหวัดเสี่ยงฝนตกหนัก มากนะครับก็คือจันทบุรีและตราดนะครับเฝ้าระวังนะครับในส่วนของจันทบุรีและตราด รอบนี้ค่อนข้างจะตกชุกนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ในส่วนของภาคอีสานเนี่ย ครอบคลุมทั้งหมดนะครับยกเว้นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนี่คือโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำไว้นะแต่ส.เกษตรวันหยุด คาดไว้เลยนะครับว่าครอบคลุมในส่วนของภาคอีสานทั้งหมดนะครับหมายความว่าในค่ำคืนนี้ภาคอีสานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยก็เสี่ยงในส่วนของฝนตกหนักนะครับดูจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลาง ยุโรปเมื่อกี้นี้นะครับจะเห็นนะว่าแต่ละพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เหมือนกันครับโดยเฉพาะบึงกาฬนะครับดูจากโมเดลเมื่อกี้นี่ฝนน่าจะหนักในค่ำคืนนี้นะครับ ก็แทบจะเป็นสีแดงด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของภาคอีสานในคืนนี้น่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักทั้งหมดนะครับตามการคาดการณ์ ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำโมเดลไว้แล้วก็ส.เกษตรวันหยุดได้เพิ่มในส่วนของพื้นที่สีขาวเป็นสีเหลืองให้นะครับในส่วนของภาคเหนือก็ไล่มาจากภาคเหนือตอนล่างนะครับ ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับนี่คือในส่วนของภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลางนะครับก็ครอบคลุมทั้งหมดยกเว้น พระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีนะครับชัยนาทลพบุรีสระบุรีที่เหลือก็คือเสี่ยงภัยฝนตกหนักหมดนะครับคือดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับหมายความว่าสีขาวก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับวันนี้หนักแน่ครอบคลุมหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับนอกจากพื้นที่สองจังหวัดที่เสี่ยงฝนตกหนักมากคือจันทบุรีและตราดแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสีเหลืองหมดนะครับอีกหกจังหวัดนะครับ นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระแก้วนะครับก็เสี่ยงฝนตกหนักหมดนะครับก็เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับภาคใต้วันนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนนะครับ ภาคใต้ประกอบไปด้วยเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์โอกาสจะเกิดฝนตกนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ จัดทำกราฟิกไว้นะครับก็ภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางฝนหนักหน่อยนะฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะนะครับก็เฝ้าระวังน้ำขังน้ำรอการระบายนะครับภาคตะวันออกเช่นกันนะครับฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับแปดจังหวัดของภาคตะวันออกนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นระนองพังงาและภูเก็ตนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ